นอร์ดิกโทนหรู loft เท่ในหลังเดียวพร้อมเข้าอยู่ใกล้มอพะเยา อยากได้บ้านสวยที่ได้ทั้ง feel นอร์ดิกอบอุ่นและ loft เท่ๆต้องหลังนี้เลยค่ะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำบนเนื้อที่ 83 ตารางวา ในราคาเพียงแค่ 2,590,000 บาทค่ะ ให้ feel เรียบหรูแต่เข้าถึงง่ายอยู่สบายมุมถ่ายรูปเพียบเลยค่ะ แล้วบรรยากาศโซนนี้คือน่าอยู่มากๆ แล้วถ้าใครจะมาดูนะคะพิกัดค่ะ บ้านเลขที่ 228 หมู่ 13 บ้านแม่กาหนองแก้ว ตำบลแม่กา อำเภอเมือง จังหวัดพะเยาค่ะ ใกล้มหาวิทยาลัยพะเยาเพียงแค่ 8 กิโลค่ะ แล้วก็ห่างจากปตท.เกษตรสุขเซเว่นเกษตรสุขแค่ 2 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากสี่แยกแม่ต่ำแค่ 7 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ห่างจากตัวเมืองพะเยา 12 กิโลเมตร ห่างจากแมคโครพะเยา 9 กิโลเมตรค่ะ เดินทางสะดวกมากๆค่ะ หาของกินก็ง่าย Grab LINE MAN ก็ถึงสั่งเซเว่นมาก็ได้ คาเฟ่ก็อยู่ใกล้ๆ ร้านอาหารแถวนี้ก็มี เจ็บป่วยไม่สบายก็ไปสถานีอนามัยแม่กาทกกวากได้เลยค่ะ หลังนี้ละจ้ะทุกคนนะคะ สไตล์นอร์ดิกสวยๆค่ะ ข้างใน loft เท่ๆเลยนะคะ จุดเด่นค่ะที่ทำให้บ้านหลังนี้นะคะ ขายไวนะคะทุกคน อย่างแรกเลยค่ะ ดีไซน์นอร์ดิกทรงจั่วโดดเด่นไม่ซ้ำใคร ภายใน loft เท่ๆสไตล์คาเฟ่อยู่แล้วไม่เบื่อค่ะ ห้องนอนกว้าง แยกโซนเป็นส่วนตัว ครัวก็ดีมากค่ะ พื้นที่ใช้สอยลงตัว ที่จอดรถกว้าง หลังคาแข็งแรงค่ะ จอดได้ 2 คัน ของแถมแน่นๆ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนี่เลยค่ะทุกคน มีพื้นที่สนามด้านหน้าของตัวบ้านให้ด้วยนะคะ แล้ว feel ค่ะ เวลาเข้ามาที่บ้านหลังนี้นะคะ เหมือนเราไปเที่ยวรีสอร์ทเหมือนเราไปเที่ยวเกสต์เฮาส์โรงแรมเลย คือบรรยากาศมันได้มากๆค่ะ แล้วนี่ค่ะพื้นที่สีเขียวรอบๆตัวบ้านนะคะ ใครที่ชอบบ้านแบบมีพื้นที่มีสนามทางด้านหน้าและด้านข้างของตัวบ้าน ให้ความรู้สึกไม่อึดอัดไม่แออัดจนเกินไปค่ะ ต้องหลังนี้เลย เพราะว่าพื้นที่รอบๆบ้านเขากว้างมากค่ะ แล้วพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านก็เยอะด้วยนะคะ 124 ตารางเมตรนี้ค่ะ ดีไซน์ออกแบบมาสวยๆเก๋ๆเลยค่ะ แล้วก็พื้นที่รอบบ้านก็ยังเหลือนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนค่ะ ไปเดินดูรอบๆบ้านกันนะคะ เผื่อว่าถูกใจใครนะคะ หรือตรงสเปคใครก็จะได้มาดูค่ะ แล้วก็จับจองเป็นเจ้าของนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นพื้นที่ด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ก็ยังมีพื้นที่เหลือค่ะ แล้วดูสไตล์การตกแต่งของเขาซะก่อน ใครที่ชอบบ้านแบบสวยๆ เก๋ๆ เท่ๆนะคะ ทุกคนห้ามพลาดเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะ แล้วถ้าใครยิ่งมีลูกมีหลานค่ะ หรือว่าใครที่จะมาทำงานแถวมหาวิทยาลัยพะเยานะคะ หลังนี้ได้เลยค่ะ เพราะใกล้มอ มากๆนะคะ ขับรถไปแค่แป๊บเดียวเอง มาดูด้านข้างฝั่งนี้กันค่ะทุกคน พื้นที่ด้านข้างฝั่งนี้ก็เหลือเยอะนะคะ ใครอยากจะต่อเติมเป็นครัวนอกเพิ่มเติมก็ยังได้ค่ะ หรือจะจัดเซตจัดมุมนะคะ เอาไว้เป็นมุมนั่งเล่นอีกหนึ่งมุมก็ยังได้เลยค่ะ ตกแต่งเอาไว้สวยมากๆนะคะ ทุกคนเก๋ด้วยนะคะ พาทุกคนดูกันแบบทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ จะได้เป็นข้อมูลสำหรับการตัดสินใจนะคะ ส่วนใครชอบค่ะ อยากได้เป็นเจ้าของค่ะ หรือสนใจอยากเดินทางมาดูก็สามารถนัดล่วงหน้าได้เลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ แล้วบ้านหลังนี้นะทุกคนเข้าจากถนนใหญ่ไม่ไกลด้วยนะคะ เพียงแค่ประมาณสัก 500 เมตรเท่านั้นเอง แล้วก็เข้าออกได้หลายเส้นทางมากๆนะคะ ถนนด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าของตัวบ้านทะลุไปได้หลายจุดนี้เลยค่ะ ทุกคนมองจากมุมนี้นะคะ จะเห็นว่าพื้นที่สนามด้านหน้าของตัวบ้านเนี่ยคือเหลือเยอะมากๆ นี่ค่ะด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ทรงจั่วสไตล์นอร์ดิกสวยๆเก๋ๆเท่ๆค่ะ แต่งไว้จบเลยมีระเบียงด้านหน้าตรงห้องนอนใหญ่ให้ด้วยนะคะ เอาไว้เป็นมุมพักผ่อนค่ะยามเย็นนะคะ หรือว่าจะเป็นมุมอ่านหนังสืออีกหนึ่งมุมก็ได้ค่ะ หน้าบ้านนะคะ ดูโล่งโปร่งสบายค่ะ แล้วพอเข้ามานะคะ ห้องแรกที่เราจะเจอค่ะ ก็จะเป็นห้องรับแขกหรือว่าห้องนั่งเล่นค่ะ ไปดูสไตล์การตกแต่งของเขากัน ฝั่งนี้ค่ะ ก็เอาไว้แขวนทีวีนะคะ นั่งเล่นดูทีวีค่ะ แล้วก็มุมตรงนี้ค่ะ มีช่องวางรองเท้าใส่ตู้รองเท้าได้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ปกติจะไม่ค่อยเห็นนะคะ ทุกคนแต่ว่าหลังนี้เขาก็แต่งไว้เก๋เลย มีปลั๊กไฟค่อนข้างเยอะค่ะ เหมาะกับไลฟ์สไตล์เดี่ยวนี้ด้วยนะคะ แล้วก็หน้าต่างของเขาเนี่ยโล่งโปร่งสบายค่ะ สูงบานใหญ่รับลมได้ดีไม่ร้อนด้วยนะคะ แต่ว่าหน้าหนาวนี้ก็จะหนาวนิดนึง แนะนำให้ปิดหน้าต่างนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบอากาศหนาวนะคะ แล้วก็ถัดเข้ามาค่ะอีกห้องหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ ไปดูห้องนอนใหญ่กัน ห้องนอนใหญ่นะคะ ก็ตกแต่งไว้เป็นสไตล์ loft สวยๆเท่ๆเก๋ๆเหมือนกันนี่เลยค่ะ สูงโปร่งโล่งสบาย ใครชอบแนวนี้ค่ะมาที่บ้านหลังนี้ได้เลยนะคะ รับรองเลยค่ะว่า feel เนี่ยเหมือนเราอยู่รีสอร์ทเกสต์เฮาส์โรงแรมจริงๆค่ะ นี่ค่ะหน้าต่างเขาก็เยอะด้วยนะคะ ให้ความรู้สึกโล่งโปร่งสบายค่ะ อากาศถ่ายเทได้ดีนะคะ ห้องน้ำในห้องนอนก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ มองออกไปค่ะ ก็จะเห็นห้องรับแขกนะคะ แล้วก็เดินออกมาจากโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นระเบียงด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ เอาไว้นั่งเล่นนะคะ จิบชากาแฟอ่านหนังสือค่ะนั่งมองหน้าบ้านกันไปบรรยากาศน่าอยู่เลยทีเดียวค่ะ ทุกคนมีต้นไม้มีอะไรเขียวๆให้ดูนะคะ แล้วก็ถัดเข้ามาฝั่งนี้ค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำในห้องนอนนะคะกั้นโซนเปียกโซนแห้งให้เรียบร้อย มีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะคะ ตกแต่งเอาไว้ส สวยๆเก๋ๆเลยค่ะโซนนี้ก็จะเป็นโซนอ่างล้างหน้าแล้วก็กระจกค่ะทุกคนมีช่องเก็บของให้ด้วยนะคะห้องน้ำเขาแต่งสวยเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ด้านข้างกระจกนะคะทุกคนก็ยังมีช่องวางของไว้ให้ด้วยนะคะด้านล่างอ่างล้างหน้าก็มีที่เก็บของให้นะคะถัดเข้ามาก็จะเป็นโซนเปียกนะคะมีที่แขวนผ้าไว้ให้เรียบร้อยมีช่องเก็บของไว้ให้ด้วยมี rain shower ไว้ให้นะคะติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้พร้อมใช้งานเลยค่ะต้องบอกว่าของแถมบ้านหลังนี้คือจัดมาแบบจุกๆเลยนะคะพร้อมเข้าอยู่นะคะส่วนใครนะคะชอบแบบนี้สไตล์นี้ค่ะก็อย่าลืมแวะมาดูกันนะคะแล้วถัดเข้ามาค่ะห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแขกนะคะหรือว่าห้องน้ำรวมค่ะชอบตรงที่ว่ามันหลบมุมดีค่ะไม่สะดุดตานะคะเวลาเข้าห้องน้ำนะคะก็จะได้ไม่ต้องเคอะไม่ต้องเขินกันนะคะหลบมุมอยู่โซนนี้เลยแล้วก็ถัดเข้ามาค่ะห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนเล็กค่ะหน้าต่างเยอะดีค่ะทุกคนดูโล่งดูโปร่งดูสบายตาดีค่ะรับลมได้ด้วยแล้วถ้ามองจากมุมนี้ออกไปนะคะทุกคนก็จะเห็นด้านหน้าของตัวบ้านค่ะใครมีลูกเล็กเด็กแดงนะคะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่ด้วยนะคะก็ห้องนี้ก็ได้ค่ะห้องนี้ก็จะอยู่ติดกับโรงจอดรถค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนเล็กอีกห้องนึงค่ะก็จะอยู่ติดติดกันนะคะถ้าใครชอบความเงียบค่ะก็เป็นห้องนี้ก็ได้ค่ะเพราะว่าห้องนี้จะอยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านก็จะเงียบนิดนึงนะคะแล้วช่องตรงนี้นะคะทุกคนใครจะเอาไว้ทำเป็นหิ้งพระก็ได้ค่ะแล้วนี่ค่ะห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องนะคะที่อยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านค่ะใครชอบความเงียบนะคะห้องนี้ได้เลยค่ะมีความเป็นส่วนตัวสูงมากนะคะเพราะว่าห้องนี้อยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านนะคะมองออกนอกหน้าต่างไปค่ะก็จะเห็นสนามด้านข้างของตัวบ้านค่ะพาทุกคนแวะไปดูนิดนึงค่ะทุกคนมองออกจากมุมนี้ไปก็สบายตาดีค่ะทุกคนมีต้นไม้มีสนามหญ้ามีอะไรเขียวๆให้เห็นนะคะทุกเว้นสนามด้านข้างฝั่งนี้เอาไว้นะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเพื่อนบ้านนะคะมาสร้างบ้านก็จะได้มีสเปซนะคะก็คือมีช่องว่างระหว่างบ้านนะคะไม่ติดกันจนเกินไปแล้วก็อีกห้องนึงนะคะที่ชอบเลยก็ห้องครัวค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูห้องครัวนะคะห้องครัวบ้านหลังนี้ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวค่ะแล้วก็พร้อมใช้งานมากๆอยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านนะคะแยกสัดแยกส่วนชัดเจนเลยค่ะนี่เลยค่ะมีเคาน์เตอร์ครัวนะคะซิงค์ล้างจาน
คือ
hood ดูดควันเตาแก๊สให้เรียบร้อยเลยค่ะหน้าต่างก็สูงโปร่งโล่งสบายมากๆมุมนี้ก็แต่งเอาไว้ให้แล้วนะคะเอาโต๊ะทานข้าวมาวางไว้ได้เลยค่ะแล้วบ้านหลังเนี้ยคือหลังคาเขาค่อนข้างสูงใช่ไหมคะมันก็เลยให้อารมณ์แบบโล่งโปร่งสบายนะคะลมถ่ายเทอากาศถ่ายเทได้ดีค่ะนี่เลยค่ะพร้อมเข้าอยู่จริงๆนะทุกคนถ้าใครซื้อบ้านหลังนี้ไปนะคะนอกจากบ้านจะสวยแต่งเอาไว้ดีแล้วของแถมก็ยังครบนะคะแล้วถ้าใครมาดูหน้างานเรียบร้อยแล้วนะคะจองกับเราเรียบร้อยค่ะยื่นกู้เรียบร้อยอนุมัติผ่านเรียบร้อยแล้วเราก็ยังมีของแถมเพิ่มเติมให้ลูกค้าด้วยนะแล้วนี่ค่ะโซนซักล้างนะคะก็อยู่ด้านข้างของตัวบ้านค่ะนี่เลยค่ะโซนซักล้างค่ะกว้างเลยทีเดียวค่ะทุกคนแล้วก็แต่งเอาไว้สวยด้วยนะ แล้วพื้นที่ด้านข้างโซนซักล้างฝั่งนี้ค่ะ ใครจะตากผ้าโซนนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะต่อเติมโซนนี้เป็นครัวหนักครัวนอกเพิ่มก็ยังได้ค่ะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะ เหลือค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ อยากจับจองเป็นเจ้าของหรือว่าอยากมาดูนะคะ สามารถนัดล่วงหน้าได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0987485337 ค่ะ แล้วก็เบอร์ 0882604059 ค่ะ ID Line 0956909356 ค่ะ บอกราคากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ บ้าน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ จอดรถได้ 2 คันบนเนื้อที่ 83 ตารางวาค่ะ วันนี้มาในราคาแค่ 2,590,000 บาทค่ะ ฝากหลังนี้ด้วยนะคะ พิกัดที่บ้านแม่กาหนองแก้วค่ะ ห่างมหาวิทยาลัยพะเยาเพียงแค่ 8 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สะดวกมากๆเลย ใครที่จะทำงานม.พะเยาค่ะ หรือว่ามาเรียนที่นี่ค่ะ บ้านหลังนี้ได้เลยตอบโจทย์แน่นอน